กลายเป็นโพสต์ที่หลายคนสนใจนะคะ เมื่อกานต์ วิภากรภรรยาร็อกเกอร์ชื่อดังอย่างเสก โลโซได้โพสต์คลิปวิดีโอกราบเท้าขอขมาพ่อแม่ พร้อมกับเขียนแคปชั่นสำนึกผิดที่เคยพลาด และเป็นห่วงแม่ที่เข้าผ่าตัดหลังจากบ่นปวดหลังมานาน พร้อมทั้งอัปเดตคดีความเอาผิดคนโกงเงินหลายล้านบาท ที่เพิ่งจะเข้าแจ้งความไปไม่นานนี้ค่ะ
เดี๋ยวทางตำรวจก็จะนัดสอบปากคำเร็วๆนะอาทิตย์หน้ามั้งแล้วเดี๋ยวการก็จะยื่นฟ้องศาลไปด้วยแม่เขาปวดหลังมานานมากแล้วเมื่อคืนพ่อเล่าให้ฟังว่าตอนดึกอ่ะ แม่ เขาร้องแบบโอดโอยทรมานมากตอนแรกบอกว่าอย่าไปผ่าตัดเลยตอนนี้โควิดกันกลัวติดโควิดเขาเรียกว่าอะไรกระดูกทับอะไรสักอย่างทับเส้นเราไม่รู้
เส้นทับกระดูกสันหลังอะไรแบบนี้ไหมคะพี่
แต่ว่าการเราก็ ใช่กระดูกสันหลังอะไรนั่นแหละแกเขากายภาพบำบัดอะไรของแกไงผลเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าต้องผ่าแต่คือการไม่อยากให้ผ่าเป็นปีแบบชะลอไว้เป็นปี 2 ปีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนแบบ ค่ะ เหมือนยื้อไว้ก่อนเนาะแบบว่าช่วงโควิดพอดี
กลัวไปติดโควิดต้องไปกราบขอขมาพ่อแม่ด้วยเพราะว่ายังไม่เคยเพราะว่าตอนเด็กเราก็ดื้อด้วยตอนโตก็ดื้อดื้อตั้งแต่เด็กจนโตนี่แหละก็ล้างเท้าแล้วก็ขอขมากรรมการจะทำครั้งแรกในชีวิตเลยนะน้องการอ่ะเก๋ทำตั้งหลายครั้งคือเวลาการจะทำทีไรเหมือนกับพ่อเขาเกรงใจไม่ยอมให้จับการขอโทษที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่รับงานแล้วเริ่มรับงานอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ทักเข้ามา ไลน์อะไรๆเรียบร้อยละ
อ
ก็มีทักมาละ
ืม
2-3 ไลน์ละ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย